คนยกมือขึ้น ใครไม่ใช่คนเอามือลง เอามือลงได้นะแสดงว่าเป็นคนแล้วนะ เป็นคนนะเอามือลงได้ลงได้แสดงว่าทุกคนที่มานั่งตรงนี้แสดงว่าเป็นคนทุกคนนะเออ แต่ว่าคำว่าคนมันมีหลายอย่างนะนะมันมีทั้งคนดี นะเออแล้วก็คนไม่ดีนะ นะความดีนะครับนะไม่ว่าจะเป็นคนศาสนาใดก็ตามแต่ครับขอให้ เชื่อ ก็คือศรัทธาครับ ในศาสนาของตนศรัทธามีความเชื่อแล้วไม่ต้องไม่ยังไม่พอนะต้องมีปัญญาด้วยนะเป็นมีปัญญาหมายว่านำหลักศาสนานั้นมาปฏิบัตินะก็สามารถทำให้ เอ่อ เราเป็นศาสนิกดีของศาสนานั้นๆได้ครับนะ ก็ถือว่าเรานะเราเป็นพี่น้องนะชาวพุทธชาวคริสต์ชาวอิสลามชาวซิกฮินดูก็ถือว่าเป็นคน เป็นคนไทยเหมือนกันครับไม่อ่ามาทดสอบนะครับนะ มาทดสอบดู ทดสอบดูว่าครับเออชอบอะไรครับ นะเราต้องชอบก่อนนะครับนะชอบที่เราอยากจะเป็นก่อนเราถึงจะขยันได้เราถึงจะเอาใจใส่ได้แล้วก็ถึงจะเราถึงจะตรวจสอบแก้ปัญหาในสิ่งนั้นได้ครับต้องชอบก่อนถ้าไม่ชอบก็อย่าไป อย่าไปทำครับถ้าไม่ชอบอย่าไปทำนะ เออ นี่ก็คือสิ่งที่เรา นะครับที่คำว่าขยันคือขยันอะไรขยันหาความรู้ครับขยันหารักษาสมบัตินะครับนะเออ แล้วก็คบคนดีครับแล้วก็ใช้ชีวิตให้เหมาะสมนะครับนะ อ่ามาดูเห็นไหมเออน้องอะไรครับเนี่ย น้องลิซ่าไหมครับทั้งเขาก็ชอบก่อนครับเขาชอบอะไรครับ เพราะสิ่งที่เขาทำเพราะชอบนั่นเองครับ เขาจึงได้รางวัลนะครับถ้าถ้าไม่ชอบก็คืออย่าไปทำนะครับมันไม่สำเร็จ บางคนเห็นไหมอันนี้คือใครครับเนี่ย ทำอะไรครับ แสดงว่าเราไม่ค่อยได้ติดตามกีฬาเท่าไหร่ เออ น่าจะเป็นเทนนิสนะครับ เนี่ย สิ่งที่เขาทำมาตั้งอายุสิบแปดปีก็ทุกวันนี้ก็คือคุณธรรมมุ่งเปลี่ยนแปลงสังคมในยุคในโลกยุค ดิจิทัลตามนี้คนมีธรรมะ ว่าตามคนมีธรรมะ ฉลาด ไม่บ้าอำนาจ ไม่เป็นโรคประสาท ขาดธรรมะโง่ ขาดธรรมะขี้โมโห ขาดธรรมะเป็นนักเลงโต ขาดธรรมะชอบดูหนังโป๊ จริงไหม
มือเราเพียงสิบนิ้วนั้นมันช่างสำคัญเฉิดฉันวิไล มืออ่อนบอกถึงนิสัยอ่อนโยนโดนใจเชื่อมสายสัมพันธ์
มือแข็งแม้มีแรงนั่นแต่มือคู่นั้นกีดกันสายใหญ่ ความรักอาจแตกสลายถ่ายเทยักย้ายเพราะมือที่สาม
มือเย็นปลูกไม้งดงามหยุดเท้าราน้ำมาช่วยมือพาย
มือหนึ่งใครก็อยากเป็นมือกรานลำเค็นคือชาวนาไทย
มือยื่นออกมาเพื่อให้ดีกว่ามือไวที่ไม่ใฝ่ดี อย่าใช้มือวางระเบิด วางมือหยุดทำเรื่องร้าย ประคองพื้นแผ่นดินไทยจับมือมั่นไว้ไผ่กอเดียวกัน
มือวางในทางที่ดีหยุดเถิดแบ่งสีแบ่งเธอแบ่งฉัน
แน่นเหนียวกลมเกลียวสัมพันธ์ใช้มือเรานั้นสร้างสรรค์สิ่งดี
ขอมือหนูหน่อยได้ไหมจับมือกันไว้นำใจประสานช้าไปอาจสายเกินการใจสั่นสถานแผ่นดินสะเทือน
มือเราเพียงสิบนิ้วนั้นมันช่างสำคัญเฉิดฉันวิไล มืออ่อนบอกถึงนิสัยอ่อนโยนโดนใจเชื่อมสายสัมพันธ์
มือแข็งแม้มีแรงนั่นแต่มือคู่นั้นกีดกันสายใหญ่ ความรักอาจแตกสลายถ่ายเทยักย้ายเพราะมือที่สาม
มือเย็นปลูกไม้งดงามหยุดเท้าราน้ำมาช่วยมือพาย
มือหนึ่งใครก็อยากเป็นมือกรานลำเค็นคือชาวนาไทย
มือยื่นออกมาเพื่อให้ดีกว่ามือไวที่ไม่ใฝ่ดี อย่าใช้มือวางระเบิด วางมือหยุดทำเรื่องร้าย ประคองพื้นแผ่นดินไทยจับมือมั่นไว้ไผ่กอเดียวกัน
มือวางในทางที่ดีหยุดเถิดแบ่งสีแบ่งเธอแบ่งฉัน
แน่นเหนียวกลมเกลียวสัมพันธ์ใช้มือเรานั้นสร้างสรรค์สิ่งดี
ขอมือหนูหน่อยได้ไหมจับ มือกันไว้นำใจประสานช้าไปอาจสายเกินการใจสั่นสถานแผ่นดินสะเทือน